มา สวัสดีครับ สวัสดี ตึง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  มาครับ นี่เราจะมีล็อกเก็ตครับ รีวิวล็อกเก็ตครับ ตึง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 รอสักพักก่อน สวัสดีครับ นี่ Today New Tumnaka Channel พระเครื่อง นี่ครับ ไลฟ์นี่ สำนักข่าวจาก นี่ LA ครับ รอแป๊บ สนับสนุนโดย เครื่องดื่มสไปซ์สดใสซับซ่า ดื่มสไปซ์บริษัทไทยน้ำทิพย์จำกัด มันมีคนดูนะแต่เราบอกผิด ยอดคนดูมันขึ้นตรงนี้นี่หว่า มาจะมา สวัสดีครับ นี่ครับ นี่ครับล็อกเก็ตครับ สวยครับ กล้องมันใจนี่ สวัสดีเลย ในไทยอยู่เมืองนอกครับ อยู่หน้าเว็บ สวัสดีพี่ๆสมา FC หนึ่งท่านสวัสดีครับ ครับ นะครับ อันนี้หนึ่งชุดครับ อันนี้พระเหรียญครับ ส่วนเนื้อผงพุทธคุณจุดถาดนี้ นี่ครับ วันนี้เราจะเน้นเหรียญกันครับ นี่ครับ อันนั้นก็สต็อกไว้ก่อนอันนี้ แล้วก็มีสต็อกอีกหนึ่งชุดครับ แยกถาดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิวว่าผมก็ไปถาดนี้เลย พรุ่งนี้จะเอาอันนี้เหรียญครับ อันนี้เราจะมีล็อกเก็ต วันนี้มีล็อกเก็ตครับ ล็อกเก็ตใหม่ครับ นี่ครับ อันดัมแฟมิลี่ ตระกูลนี้ผียัง นี่เขาเรียกท่านเขาแดร็กคูล่าคือค้างคาวมาจากวัดพร้าวครับ นี่ ผีน้อยแคสเปอร์ นี่ เรียกไอ้แดงลูกแม่นาคพระโขนง นี่ครับ เลิฟเลิฟเลิฟ สวัสดีพี่ๆ 40,000 ท่านในช่องเว็บไซต์ด้วยครับ IF Triple T หน้าเว็บไซต์ครับ อันนี้เราเชื่อมต่อหน้าเว็บครับ แต่ถ้าหน้าช่อง YouTube จะไม่ขึ้นคนดูครับ แต่ถ้าในเว็บไซต์ IF Triple T จะขึ้นเยอะครับ สวัสดี 35,000 ครับบนหน้าเว็บ ในช่อง IF Triple T คนติดตามผม 4 ล้านกว่าครับ เพราะ IF Triple T จะเป็นเว็บไซต์ที่แบบ เข้าไปเราต้องเสียเงินเข้าไปใช่ป่ะ แต่ผมไม่ได้ต้องเสีย เพราะว่าทำแบบเข้าให้ปิดเป็นความลับ เจอหน้ามองตาก็รู้ใจ ห้ามพูดห้ามคุยห้ามทัก มันเป็นเว็บไซต์ครับ เมื่อก่อนผมไปเล่นเกม PUBG ใน IF Triple T อ่ะ ผมดึง skill มา 500 ก็ยิงยอดวิวของน้อยคนมา 3 ล้าน <laughs> แล้วผมก็ดึงกลับคืนไป นี่ครับ ล็อกเก็ตหลวงพ่อเดิมครับ เพราะไอ้มันที่ใครจะเข้าไปเล่นต้องเสียเงินรายเดือน มันเป็นเว็บไซต์จากเมืองนอกครับ เขาจะมีหลายรูปแบบครับ จะไปแก้ผ้า ปั๊บมาปั๊มปั๊มมันก็ได้โชว์อะไรเงี้ย เจอหน้าแล้วก็ทำเป็นเหมือนรู้จักอะไรเงี้ยทำได้ทุกอย่าง แต่ไปบางคนก็ไปนั่งดูดยาโชว์อะไรเขาจะเป็นเว็บไซต์แบบเนี่ย นี่ครับ บางทีก็ เป็นพวก โจรปล้นธนาคารนะไลฟ์สดอย่างเงี้ย เขาจะมีเว็บไซต์ของเขาช่องเขาอยู่ นี่มาเซิร์ฟมาลองระบบกล้องแนวนอนดู เดี๋ยวต้องเข้าไปดูว่าชัดหรือไม่ชัด โอเคนะครับ